ความฝันตอนเด็กๆใช่ไหมครับ ไม่เคยคิดจะเป็นครูด้วยซ้ำ <laughs> ตอนเด็กอยากเป็น นักบอล
เตะตรงเนี้ยเห็นไหม
วิชาที่ถนัด <laughs> เอาเป็นวิชาที่ไม่ถนัดได้ไหม <laughs> ไม่ถนัดทุกวิชา ตอนม.4 ก็เป็นคนเดียวที่ไม่สามารถแก้สมการได้ ไม่รู้จักสมการ มี 51 คนผมสอบได้ที่ 51
ถูมันก็เกิดไฟฟ้าสถิตขึ้นที่ผิวลูกโป่งใช่ไหมตรงเพดาน
ตอนนั้นกลับมาสอนนี่ไอดอลคนเดียวที่เอามาใช้เลยคือโอนิซึกะ วันแรกไปโรงเรียนไปอย่างนั้นเลย โดนด่ายับเลย <laughs> ซึ่งเราก็ไม่เข้าใจไงว่าศาสตร์ของการเป็นครูการใช้ภาษาต่างๆนานาอะไรเงี้ยมันเป็นยังไง มันเหมือนมันพลิกชีวิตอะครับ ชีวิตเราคือนกเขาแมว คือถ้าไม่บิณฑบาตไม่เช้าเราก็ไม่เลิกเหมือนกัน แต่พอกลับมาเป็นครู ยังไงเราก็ต้องตื่นตอนบิณฑบาตเพื่อไปทำงานให้ทันมันเลยเกิดสิ่งนี้ เราอยากสร้างห้องเรียนให้มันเป็นห้องเรียนในฝัน อย่างน้อยเป็นฝันของตัวเองก็ได้อะ มันก็สนุกดีนะ ต้องเรียกว่าเมื่อก่อนอยู่แบบ บ้านนอกอะอยู่แบบชนบทเลยอะตอนจำความได้ที่บ้านยังไม่มีไฟฟ้า ถนนยังเป็นแบบ ดินแดงอยู่เลย แล้วตอนนั้นพอจบป.6 เนี่ยจากโรงเรียนบ้านนอกก็คือโรงเรียนบ้านไม่ทาน คือเป็นหมู่บ้านเล็กๆอยู่ในแบบ อยู่ข้างในสุดของตัวอำเภออะข้ามภูเขาไปก็จะกลายเป็นอีกจังหวัดหนึ่งแล้วอะ ซึ่งการศึกษามัน อย่างว่ามันไกลอะ ตอนนั้นอายุน่าสักป.5 มั้งแม่ผมถูกหวยแม่ก็เลยตัดสินใจเอาเงินก้อนหนึ่งเนี่ยพาผมเนี่ยไปสอบเรียนโรงเรียนประจำจังหวัดปรากฏว่าก็ไม่ได้ก็เลยไปได้ไปอยู่อีกหนึ่งโรงเรียนหนึ่งก็มันเลยพอเราได้โยกได้ย้ายเข้ามาเราเลยเห็นคอนทราสต์หรือว่าความแตกต่างมันค่อนข้าง ก็เห็นชัดอยู่พอสมควร ความฝันตอนเด็กๆใช่ไหมครับไม่เคยคิดจะเป็นครูด้วยซ้ำ <laughs> ตอนเด็กอยากเป็น นักบอลถนัดอย่างเดียวคือเตะบอลครับแต่ถ้าเป็นวิชาที่ถนัดจริงๆก็น่าจะเป็นพวกฟิสิกส์อะไรเงี้ยที่มันรู้ตัวเองตอนโตแล้วอะไรเงี้ยคำว่าโตแล้วผมคือม.5 ม.6 นะแต่มันก็เป็น point หนึ่งที่เรารู้สึกแบบ ประทับใจคุณครู ฟิสิกส์คนแรกของเราชื่อคุณนิ่มตอนม.4 ก็เป็นคนเดียวที่ไม่สามารถแก้สมการได้ไม่รู้จักสมการ <laughs> มี51คนผมสอบได้ที่51อ่ะ และเขาก็ ไม่ทิ้งผมอ่ะ จนก็ เริ่มรู้สึกว่าตัวเองชอบฟิสิกส์ส่วนใหญ่วัยรุ่นตอนนั้นอะ ยังไงก็วิทย์วะซึ่งเราประเมินตัวเองละ ไม่ได้ก็เลยไปดูวิทยาอะไรเงี้ยแล้วเราก็ไปเจอสาขาหนึ่งที่มันชื่อ มันเก๋ดี มันชื่อฟิสิกส์และวัสดุศาสตร์ ซึ่งผมชอบมากแล้วมันก็เป็น skill ที่ติดตัว มากับผมทุกวันเนี่ย ตอนนั้นกำลังจะจบที่มช.ครูคนเนี้ย ก็ไปคุยกับเพื่อนผมคนนึง ว่าที่โรงเรียนจะรับ ครูฟิสิกส์ใหม่ ไอ้เพื่อนผมคนเนี้ยมันก็เลยบอกว่าเอ้ย ผมจะจบพอดีลองดูไหม เราก็เลยลองมาดู จบจากมช.ก็กลับมาสอนที่เดิม
ตอบได้ให้20เดินเป็นวงกลมอยู่ข้างหน้าเรา4คน
ตอนนั้นกลับมาสอนนี่ไอดอลคนเดียวที่ เอามาใช้เลยคือโอนิซึกะวันแรกไปโรงเรียนไปอย่างนั้นเลย โดนด่ายับเลย
ทำได้ไป1,000ไปเรียกมาทางเรียนเลยผมบอกเลยวันนี้มั่นใจไม่มีใครได้ครูแน่นอน ห้ามจับห้ามคีบยกได้เอาตังค์ในนี้ไป
2-3 ปีที่แล้วตอนนั้นครูที่โรงเรียนยังไม่ครบเลยเด็กมี100 กว่าคนมีครูอยู่9 คนอะไรเงี้ยเด็กม.3 เดินมาถามว่าครูเล่น TikTok ไหมไอเด็กก็ถามเอ๊ะทำไมครูไม่สอนลง TikTok ก็เลยเป็นที่มาก็เลยแบบเริ่มทำเล่นๆอะไรเงี้ย
ทำยังไงก็ได้ดูดน้ำในโหลแก้วเนี่ยให้น้ำดันออกมาโดยที่ห้ามใช้ปากดูด
บ่ได้อะค่ะ
อยากให้อ้ำได้
นี่แหละ จุดสูงสุดของชีวิตเราเราอยากทำให้การศึกษาและวิทยาศาสตร์มันสนุก
ทำกระดาษแผ่นนี้รับน้ำหนักไอ้นี่ได้รับได้เอาแก้วไปเลย
มีคนมาแนะนำว่าทำไมครูไม่เขียนออกมาเป็น paper เป็น best practice อะไรอย่างเงี้ยเขาชอบกันอะไรเงี้ยผมบอกนะผมไม่รู้จะเรียกว่ามันว่าอะไรด้วยซ้ำแต่ผมรู้ว่าแก่นของการสอนมีอยู่3อย่าง อย่างแรกอ่ะคุณต้องเปิดให้น่าสนใจ
แบงออกมาขยับแค่ครั้งเดียวโดยที่ไข่ไม่ร่วงเอาตังไปเลย
ขั้นที่2ของการสอนคือสอนยังไงถ้าเราเปิดด้วยปัญหาวิธีสอนของเราคือให้เขาแก้ปัญหา
เฮ้ยบ่ได้บ่ได้บ่ได้แล้วมันออกไปจะได้แล้ว
หัวแก้วเอากระดาษมา
และสุดท้ายก่อนปิดคลิปทุกคนต้องสรุป
ตอนนั้นเราอาจจะสรุปได้ว่า เมื่อไฟมันดับอุณหภูมิมันลดทำให้ถังน้ำนี่ยุบถ้าเราปิดเอาไว้
การทำการทดลองผมชอบให้ทำง่ายๆไม่มีจดเลยนะผมแทบไม่ให้จดเลยนะสมุดนี่นับหน้าได้เลย ทดลองก็คือทดลองทำก็คือทำผิดก็จำเรียนรู้แก้ไขแก่นของหลักสูตรนะปัจจุบันนะครับผมว่ามันมีอยู่แค่นิดเดียวเองเพราะผมไปนั่งดูโอ้โห ทั้งปีการศึกษาโอ้โห มันมีเนื้ออยู่นิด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 ที่เหลือมันเป็นน้ำหมดอะแบบถ้าเป็นมวยนี่ลำไป3 ยกแล้วอะ
สัตว์ในข้อใดที่เป็นสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังปูนาม้าน้ำคางคกปลานิล
ระบบการศึกษาที่ดีอ่ะมันอยู่ที่ระบบสังคมระบบเศรษฐกิจด้วย เราทำได้ดีที่สุดคือเราสอนหนังสือเขาเรามีเงินเราแบ่งให้เขา แต่เชื่อผมเถอะว่ามันเกินที่ผมว่าทุกคนที่อยู่ในห้องนี้ไม่เคยเห็น มันมีจริงๆนะผมไม่ชอบการเยี่ยมบ้านมากเลยผมพูดตรงๆเพราะว่าผมไปเห็นสิ่งที่ผมแบบ ผมดาวอะ บางคนอยู่ในโรงเรียนน่ารักสดใสสะอาดสะอ้าน แต่พอกลับไปดูที่บ้านนั้นนะ หลังคาสังกะสียังไม่มีเลยพี่
อยากได้ไหมแบตอะ
ก็ทำไม่ได้เดี๋ยวกูหาให้
ขีดหนึ่งเส้นให้เป็นเลข3ห้ามลากปากกาด้วยนะ
เคยท้อกับการเป็นครูไหมอะไรเงี้ย พอท้ออะไรครับเลยกลับมาทำเพจ เลยกลับมาทำ TikTok เพราะผมรู้สึกว่า มันเหนื่อยมากเลยอะทำตามที่เขาทำกันอะ แล้วระบบต่างๆมันเหนื่อยมากเลยอะ ถ้าบ่นมันไม่ได้อะไรเราก็ลองทำดู ลองเปลี่ยนดู
เฮ้ยต้นไม้ดูดน้ำจากรากผ่านลำต้นเข้าสู่ใบใช่ไหมต้นไม้
เราอยากสร้างห้องเรียนแบบเนี้ย อยากได้บริบทแบบเนี้ยอยากให้มันเป็นห้องเรียนในฝัน อย่างน้อยเป็นฝันของตัวเองก็ได้อะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันมันจะเติบโตมาได้ขนาดนี้ มันเกินฝันไปมากๆแล้ว